มางานนี้เจอสาวๆหรือยัง
โอ้เจอแล้วแต่เพราะแฟนผมชอบดูรายการละเมอไง กูเลยต้องตอบแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวกูซวยสาวๆที่นี่แต่งตัวมิดชิดดีนะผมชอบข้างหน้านี่อย่างนี้เลย
อุ๊บ
สวัสดีครับตากล้อง ช่างไฟสวัสดีครับผมอายืนทำไมล่ะเขาต้องนี่มา เขาต้องแล้ว
บรรยากาศ สาวๆนมใหญ่ วันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศข้างบนดีมากมองเห็นภูเขาเห็นทะเล
และเรื่องของกินล่ะ
ของกินไม่มีอะไรเลยข้างบน
ข้างบนมีหมาเปล่า
ไอ้มึงอะต้องการอะไร
ต้องการหมา สวัสดีครับผมชื่ออะไรอะครับ ชื่ออะไรอะ
ชื่อจูดี้ค่ะ
จูดี้ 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 ชื่ออะไรครับ
ชื่อหยกค่ะ ชื่อจักค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ก็บรรยากาศก็สนุกสนานคึกคัก แล้วก็งานเขายิ่งใหญ่มากจริง ๆ ครับผม
ของกินเยอะมากจริงๆนะคะมีของกิน
ชุดใหญ่ให้เรามาขนาดนี้
ถูกต้องค่ะ creator มาพูดคุยกับเรา
งานนี้มันใหญ่ครับ
เรียกว่า
ตัวพี
ก็
งานเนี้ยครับ
อะไรเยอะแยะ
งานเนี้ยครับ เข้ามาเนี่ยก็
ตอนแรกนะคะเราได้พบความร้อนแรงกันไปแล้วนะคะช่วงนี้ค่ะเราจะมาพบกับ
ก็ขอบคุณมากครับพี่ต้าวิยังเดียวที่มาให้มาสัมภาษณ์เรื่องนี้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับครับผม
ด้วย
แล้วพบกับพวกเขาเลยนะคะมิสเตอร์ ย่อย่อย่อสวัสดี